ก็สวัสดีด้วยนะครับผมอยู่กับ Colby Devil อีกครั้งเช่นเคยอยู่กับ Minecraft 1.21.5 นะครับผมมากันเลยมาเริ่มแรกสร้างโวว่า Don't Die ไปเลย Survival Mode Command ไม่Set on แล้วก็ Seed ไป 3362142 ติดลบ Create Let's go อยู่กลางหิมะ เยี่ยม โหโคตรหนาว หนาวเหน็บ เฮ้ตัดไม้เลยดีกว่า เริ่มแรกตัดไม้ ก็สร้างกล่องคราฟ เฮ้ย โอ เคแล้วตัดไม้ต่อ เราจะไปอย่างว่องไวนะครับผม เอ๊ะ อ๋อ เข้าตัวเลยดีกว่า โอเค เยี่ยม ได้ขวานมาแล้ว เยี่ยมเลย ตัดออก ต้นมาได้ โอเค เอากิ่ง เอาต้นมาด้วยดีกว่า อ๋อ กล่องอยู่ตรงนี้ เยี่ยม เยี่ยมเลย ทำเลตรงนี้ไม่ชอบอ่ะ ไปที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวนะ เอาตีไม่ลง ที่ตัดไม้จะพัง โอเค อยู่แถวนี้ก็ได้นะ มีหมูด้วย แต่เราค่ะ มันตีปะ แถวนี้ยังไม่ค่อยชอบเลย แต่ว่า เฮ้หมู่บ้านวิลเลเจอร์ เยี่ยม ไม่ต้องละ ไม่ต้องละ เตียงอะ ไปเลย บ้านวิลเลจเฮ้ย แหลมเลยอะ โอ้ ชั้น2ด้วย อันนี้แผนที่ เปเปอร์ อ่าฮะ นี่ถือว่าดีนะเนี่ย ชึบชึบชึบ มีม้าพอดีเลย มีหมดอะ เอ้ย แหลม กินแอปเปิลเร็ว เยี่ยมเลยอ่ะ อ๋อ texture bug ด้วย ไม่เป็นไร โอ๊ย ม้าติด ไป อ่ะ ก็อยู่ตรงนี้เลยอะ แล้วขุดเหมืองด้านนี้แล้วกัน อุ๊ย แรม เยอะ โอ้โห เยอะเหมือนกัน โอ้ 5 อันเลย เอ้ย ขุดแล้วขุดเลยดีกว่า ไป ด้านนี้ let's go โอ้ Skeleton เสียง skeleton เดี๋ยว ทำดาบด้วยดีกว่า อย่าบอกว่า มันอยู่ใต้นี้ ลองดู ด้านนี้อ่ะ ใกล้มากเลยนะ แต่ตอนเนี้ยติด ใช่เปล่า ไม่ใช่อ่ะ เปิดไฟก่อน นอน นอนเลย รีบนอนด่วน เอ๊ะ ต่อ อุ้ย ตกใจ ขี้เกียจหาละ ลงเลย โอเค อันนี้ชั้นเที่ยวแหละ 48 เฮ้ย ถือว่าไม่แย่นะ 48 ต้องเจอเหล็กบ้างละ นี่ไง สวย แปะตรงนี้ด้วย โอเค ลุยต่อ ได้เสียงลาวาอยู่แถวนี้ เดี๋ยวนะ หรือว่าเราจะขั้นดำน้ำเลยนี่ เป็นฟองอากาศ อุ๊ย อ๋อ What มีถ้ำแบบนี้ด้วยเหรอ เอาจริง โอ้ว้าว เฮ้ย โอ้ ดูแบบนี้เลย ชิลดิ เอาล่ะ ผจญภัยครั้งใหญ่ ซึ่งมันจะลึกไปไหนครับพี่ ฮะ เอาดี โอเค รู้เรื่องแล้ว รู้เรื่องแล้ว เข้าใจแล้ว ถ้าแบบนี้ โอเค เดี๋ยว เข้าใจเหตุการณ์ มีอะไรให้เล่นๆแล้ว ถ้าตรงนี้มันเสา 3x3 ใช่ไหมล่ะ โอเค รอเลย ขึ้นมาตรงนี้ ก็ตรงนี้เลยก็ได้นะ จะสร้างทางให้มันสูงกว่านี้หน่อย โอเค แล้วก็ลงมา สร้างทาง เมื่อขึ้นมา โอเค ติดหัวตรงนี้ ไม่ต้องเอา ไม่เอา cobblestone มีเสียง Enderman ด้วย โอเค ตื่นมาแล้วครับผม ไหนว่า Enderman Skeleton อ๋อ ขอกระดูหน่อย เฮ้ย เจเหล็ก เนี่ย อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมา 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 ไปเคลียร์ของก่อน เคลียร์ของก่อน
อ่ะฮะ เครื่องมือ อันนี้ โอเค ตัดไม้ดีกว่าโคหายากเหลือเกิน ผิดที่ผิดทางหมดแล้วมีอะ อะไรก็ไม่เยอะแยะไปหมด อุ้ยอ๋ออ๋อร้อน โอ้ my god หมี โอเค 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 รู้สึกเกะกะไปหมดเลยอะ ทำอาหาร
ต่อดี รออะไรล่ะ อะไรอะ แอนติไซต์ มีน้ำต้องมีถ้ำ มีถ้ำต้องมีน้ำ เอาดี เจอน้ำสองที่แล้วนะ ขึ้นลำบากมาก ซอมบี้มายัง หวังว่ายังไม่มานะ นอนก่อน งอ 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 ตรงนี้ทำเป็นไอ้นี่ดีกว่า ฟาร์ม ถ้าเป็นฟาร์มมันจะสวยไหมนะ เอาละ ฉันเอาไม้ทั้งหมดมาเผาไงแล้ว ฟาร์มอะ เอาเหล็กมาทำถังอะ แล้วก็ไปตักน้ำ แล้วก็ทำที่พรวนดินไง โอเค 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 เยี่ยม Mission Complete เราก็ทำน้ำ Infinity ไง Mission Complete กลางคืนแล้ว โอ้ no ตรงนี้ทำเป็นเรียบเลย อูอีอาอาอียู โอเคเป็นน้ำ Infinity ละ สัก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อันนี้อะไรอะ อุดเลยได้ไหมอะ มีอะไรป่ะ เฮ้ย ก็เจ๋งนะเนี่ย ลงไปถึง โอ้ อุ้ย ทุกอย่างมัน perfect ก็เป็น อันนี้ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็สร้างให้มันดีๆไปเลย อันนี้ทำเป็น slab ไม่ใช่ ก็คือแล้ว อ๋อ แรงหมด ไปนอนเลย แล้วก็ปิดคลิปเลยดีกว่านะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บาย คลิปหน้าจะทำอะไร เดี๋ยวมาบอกแล้วกันนะครับผม